สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน AFK How to Play นะครับผมวันนี้เอาเกมหน้าตาน่ารักน่ารักนะครับ เอาใจครอบครัว Family นะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า My Farm Shop นะครับผมเกมนี้เล่นได้ 2-4 คนนะครับ ใช้เวลาประมาณ 30-45 นาทีก็จริงๆแล้วเล่นอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะที่ผมลองดูนะครับ อายุประมาณ 8 บวกนะครับ แต่ผมลองให้เจ้าตัวเล็กของผมอายุ 4 ขวบเล่นได้นะครับ เล่นได้แต่ไม่มี strategy นะครับ ก็คือเล่นสนุกสนุกได้ไม่เป็นไรก็คือเขาร่วมจอยอยู่ในเกมได้ก็คือ 4 ขวบจริงๆก็พอเล่นได้แล้วสำหรับคนอันนี้แล้วแต่เด็กนะ เพราะว่าโนวาเขาค่อนข้างจะ มีสมาธิอยู่กับตัวพอสมควรนะครับโอเค ทีนี้ ตัวเกมเกี่ยวกับอะไรก่อนนะครับผมตัวเกมนั้นเกี่ยวกับว่าเรานะครับเป็นเจ้าของฟาร์มครับ เรามีฟาร์มอยู่ 10 แปลงครับ ที่จะผลิต พวกอุปกรณ์ในฟาร์มผลผลิตในฟาร์มนะครับให้เราไม่ว่าจะเป็นไข่นมนะครับ ขนแกะนะครับ หรือจะเป็นพวก น้ำผึ้งนะครับ ก็คือเราจะเอาผลิตตัวนี้ออกมา แล้วเราก็ต้องมาจัดสรรนะครับขายนะครับใครทุกครั้งที่เราขายจะได้เงินเงินจะเป็นสกอร์ในเกมนี้นะครับ ใครมีเงินเยอะที่สุดชนะนะครับ ระหว่างที่เล่นครับเราใช้วิธีการทอยลูกเต๋านะครับ เวลาทอยลูกเต๋าฮะเราทอยไปปุ๊บเสร็จแล้วมันจะคล้ายๆกับ Machi Koro แต่ว่าเกมนี้เราจะเลือกลูกเต๋าได้ว่าเอาลูกไหนครับใช้สำหรับในการอัปเกรดฟาร์ม แล้วก็ 2 ลูกที่เหลือครับ เราจะเอามาใช้เป็นตัว production นั่นเองนะครับเดี๋ยวฟังดูน่าสนใจดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเกมนี้มีวิธีการ set up ยังไง อันดับแรกเลยนะครับผมให้เราเพื่อนๆไปหาตลาดกลางนะฮะนี้จะเป็นตลาดกลางนะเป็น farm fair นะครับผม ในเกมจะเรียกว่า market นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับเอามาจากนั้นครับให้หาการ์ดนะครับที่มีรูปดาวแบบนี้นะครับที่มีรูปดาวแบบนี้ครับมันจะมีทั้งหมด 6 ใบครับสลับครับ แบบนี้นะครับแล้ววางไว้ในเลข 6 อันดับต่อมาครับเราจะมาเตรียม field card นะครับหรือว่า field deck นะครับก็คือมันจะมีตัวเลขครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 ให้เราเรียงแยกเอาไว้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับผมจากนั้นครับมันจะเซตตามจำนวนผู้เล่นในกรณีนี้ผมขออนุญาตเซตสำหรับ2 player นะครับแต่ผมจะเตรียมในส่วนของ พื้นที่ข้างล่างนะครับผมมาให้ดูนะครับเป็นตารางข้างล่างว่าแต่ละคนนั้นถ้ามี3 player ต้องใช้กี่ใบนะครับ4 player ต้องใช้กี่ใบ แต่ถ้า2 player ครับตามคลิปตัวนี้ได้เลย อันดับแรกครับให้เราเซตในส่วนของเลข 6 ก่อนเลข 6 ครับทำการสลับครับแล้วหยิบมา 2 ใบแล้ววางไว้นะครับแบบนี้เลยที่เหลือไม่ใช้ครับขออนุญาต remove อันนี้ให้เราเก็บกลับกล่องไว้ที่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บทีเดียว จากนั้นครับไปที่เลข 5 ใช้ทั้งหมด 7 ใบครับสลับ ปึ๊บ เอา7ใบครับ1 2 3 4 5 6 7ครับ ได้มาแล้วนะฮะแล้วก็ทับเอาเลข5นั้นทับบนเลข6แบบนี้นะครับเลข4ครับใช้3เลข3ใช้5ครับ5ใบ ครับ1 2 3 4 5นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับสลับสักนิดนึงก็เอาเลข3วางทับบนเลข4ก็จะทับอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลข2ใช้5ใบเหมือนกันนะครับขออนุญาตสลับนิดนึงใส่นี้ออกมาเลยแล้วกัน1 2นะครับ3 4 5นะครับแล้วก็เอาเลข2ครับขึ้นไปวางทับบนเลข3มันก็จะซ้อน stack ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เป็น farm deck นะครับแล้วก็สุดท้ายครับเราเอาในส่วนของเลข1ครับ5ใบเหมือนกัน นะครับเรียบร้อยก็เอาตรงนี้ครับขึ้นไปวางไว้บน deck เราก็จะได้ deck ของตัว farm deck ครับเอาวางไว้ใกล้ๆตรงนี้นะครับเอาไว้ให้ refill ในส่วนของนี้แล้วเราจะเริ่ม refill ครับเราจะเริ่ม refill จากหมายเลข1ก่อน1นะครับ2 3 4นะครับแล้วก็5เป็นอันว่าเรียบร้อยในส่วนของกระดาน market แล้ว ให้เรานะครับเตรียมในส่วนของ supply นะครับซึ่งกองกลางนะถ้า basic game นั้นจะมี supply แค่ 4 อย่างนี้นะมีน้ำผึ้งไข่นะครับไหมพรมแล้วก็นมนะครับมีเท่านี้ใช้เท่านี้สำหรับ basic game ส่วนในส่วนของโมดูลนะครับเดี๋ยวไปต่อกันในช่วงท้ายเดี๋ยวผมอธิบายวิธีการ set up แต่ละโมดูลมาให้ด้วยเพราะในเกมนี้มีมาให้เล่นเพิ่มอีก3โมดูลนะครับมันจะ complex มากกว่าในส่วนของ basic นะครับซึ่งปกติผมเวลาเล่นกับลูกผมจะเล่นในส่วนของแค่ basic เท่านั้นเองนะครับอ่ะต่อมาครับวาง token marker ครับไปที่เริ่มที่สตาร์ทที่0คะแนนครับแล้วก็ marker ตัวนี้นะครับเวลาเราหมุนครบรอบใช้เป็น50กับ100คะแนนนะครับก็คือเราก็จะวางไว้ที่ตรงส่วนของการเริ่มต้นตรงนี้ มีทรัพยากรอีก2อย่างที่ผมลืมพูดถึงไปนั่นคือในส่วนของทานตะวันและในส่วนของ bar black นะครับ bar black ตัวนี้นะฮะต้องมีใช้ด้วยนะครับผมจากนั้นครับ ให้เตรียมในส่วนของ farm field นะครับอันนี้ให้สุ่มแจกนะเพราะแต่ละกระดานนั้นมันมีต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับให้สุ่มแจกขึ้นมาแล้วเอาด้านที่มีทรัพยากรครบ10ช่องนะครับเอาไว้เล่นในส่วนของ basic ส่วนในด้านหลังครับมันจะเอาไว้เล่นในส่วนของโมดูลที่ชื่อว่า Jump Start นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงในส่วนต่อไปทีนี้เอาด้าน basic ให้จบก่อนนะฮะเมื่อเราได้ด้าน basic เรียบร้อยแล้วนะครับเอาในส่วนของเจ้าร้านฟาร์มตรงนี้นะครับให้ตรงกับสีเรานะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะอันนี้ถ้าดูวิธีดูสีก็คือดูตรงผ้าใบนะครับผ้าใบของมันผ้าใบตรงนี้จะเป็นสีฟ้าผ้าใบตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับจากนั้นครับเริ่มทรัพยากรเริ่มต้นครับผู้เล่นจะได้รับทรัพยากรคนละ1อย่างด้วยกันนะครับคือนมนะครับ ไหมพรมน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ไข่นะทั้งหมดนะมันจะมีทั้งหมดอย่างละอันนะมีทั้งหมด4อย่างด้วยกันแล้วก็เจ้า bar bag ตัวนี้นะครับ2อันนะครับเอาไว้ใช้เปลี่ยนหน้าเราจะอธิบายตอนเล่นนะครับว่าใช้ยังไงก็เท่านี้ครับการ set up ของเกมนี้นั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของพวกโมดูลต่างๆกัน มาถึงโมดูลแรกครับที่ simple ที่สุดเลยนะครับในส่วนของโมดูลที่ชื่อว่า Jump Start นะครับ Jump Start คือโมดูลที่จะทำให้ผู้เล่นนะครับมีจุดเริ่มต้นนะครับที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรจากอันเดิมเนี่ยปกติมันจะแค่แตกต่างกันแค่สลับเลขเฉยๆนะครับไอ้น้ำผึ้งไปอยู่เลข3ไข่ไปอยู่เลข3อะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ละกระดานจะสลับแค่นี้เองนะแต่ถ้าเรามาในส่วนของ Jump Start ครับ Jump Start ครับเราใช้การ์ดในส่วนของการ์ดสีเหลืองนะครับตัวนี้นะเซตนี้เซตเดียวนะครับทำการสลับครับแล้วแจกให้ผู้เล่นนั้นคนละ2ใบนะครับทีนี้เมื่อเราจะทำการเปลี่ยนกระดานครับในส่วนของกระดานที่เป็นหน้า basic ครับเปลี่ยนไปด้านที่เป็น Jump Start นะครับเวอร์ชันก็คือจะเป็นด้านนี้มันจะสังเกตดูมันจะมีช่องว่างอยู่2ช่องครับเลข4กับเลข8การ์ด2ใบนี้ครับเราจะไปฟิตในเลข4หรือเลข8ก็ได้นะครับก็เลือกเอานะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับทำด้วยกันเลยพร้อมกันนะก็จะเป็นในส่วนของ Jump Start นะเราก็จะสามารถที่จะ มีการเริ่มต้นอะไรที่มันแตกต่างกันมากขึ้นไปอีกนะในส่วนของ Jump Start นี่คือโมดูล Jump Start ครับง่ายมากๆนะครับสำหรับการ setup เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของโมดูลต่อไปกัน มาต่อกันนะในส่วนของ Farmer Module นะซึ่งเป็นโมดูลอีกหนึ่งโมดูลแต่เป็นโมดูลที่ซับซ้อนที่สุดแล้วนะครับผมในเกมนี้ก็อย่างแรกเลยนะครับให้เราไปเอา tile ที่เป็นรูป farmer นะเป็นชาวนานะครับอันนี้ออกมานะครับสลับแล้วก็สุ่มออกมา4อันนะครับเราจะใช้แค่4อันต่อเกมเท่านั้นเองอ่ะผมสุ่มออกมานะครับ1 2 3แล้วก็4แล้วกันนะครับที่เหลือเราไม่ใช้เก็บกับกล่องไปเลยนะครับแล้วเราก็เปิดขึ้นมานะครับ ให้ครบ4อันขออนุญาตวางอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะล้นจอนะครับโอเคนะฮะทีนี้ให้เรา assign ครับในส่วนของ transport token นะครับ transport token เนี่ย1อันนะครับวางไว้ตรงไหนก็ได้สุ่มก็ได้นะครับยังไงก็ได้ก็แล้วแต่ละกันเอาให้วาง1อันแต่ต้องไม่ซ้ำกันนะครับพอเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะฮะสุดท้ายครับให้เราเตรียมในส่วนพอเรา set up ทุกอย่างเหมือนเดิมนะต่างกันแค่เพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับแล้วก็โทเค็นอะไรของที่เป็นไข่ไอ้ตรงนั้นก็ใช้ปกติผมอนุญาตเก็บนะครับเพราะมันล้นแล้วนะครับแต่เราจะมีโทเค็นตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะทีนี้นะครับพอจังหวะที่เรา set up เริ่มต้นครับ ซึ่งไอ้ส่วนของดาวนั้นเราจะเปิดออกมาแบบนี้นะครับเวลาเราเล่นเกมนะครับเราก็จะทำการทอยนะครับ ทอยในส่วนของเพื่อที่จะเอา farmer ตัวนี้ครับไปวางเอาไว้นะครับให้เอา farmer ถ้าเราทอยได้4ครับเราจะเอา farmer ไปวางไว้บนเลข4เมื่อเวลาวางทับลงไปครับใบที่อยู่ข้างล่างจะ discard ลงสู่ discard pile นะครับเป็นแบบนี้แล้วก็เวลาเราทอยออก farmer ครับ เวลาเล่นนะเวลาเราทอยออก farmer นั้นเราจะถ้าเรามี โทเค็นอันไหนครับเราจะ activate skill บนนี้ได้นะเช่นสมมุติว่า เราทอยผมทอยมาปุ๊บแล้วผมเลือกเนี่ยปรากฏว่าผมเลือกเลข4สมมติมันมีเลข4ด้วยอ่ะ ผมเลือกเลข4ปั๊บขึ้นมาปุ๊บผมได้ farmer แบบนี้นะครับสิ่งที่ผมจะได้เลยอย่างหนึ่งครับผมจะได้โทเค็นเนี้ยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเลือกได้นะแต่ต้องไม่ซ้ำกันอย่างเช่นผมจะเอาแท็กเตอร์กับไอ้ทุ่งหญ้าไอ้ต้นไม้สีเขียวอันนี้ออกมานะครับพอได้มาปุ๊บเสร็จนะครับผมสามารถที่จะเล่นนะครับ ความสามารถของไอ้ที่มันเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวอันนี้ได้โดยการจ่ายอันนี้ทิ้ง 1 อันนะครับคนที่อยู่นอก turn ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแต่ต้องจ่ายโทเค็นนี้ทำกี่ครั้งก็ได้ครับจนกว่าโทเค็นจะหมดนะครับส่วนอันนี้ครับถ้าผมจ่ายนี้ก็คือจะเล่นความสามารถอันนี้นะครับถ้าในกรณีเราทอยไปตกชาวนาแล้วนะครับแล้ว ปรากฏว่าโทเค็นเนี่ยมันไปอยู่กับเพื่อนหมดเลยเพื่อนไม่ยอมใช้เราไปดึงจากโทเค็นของเพื่อนมาได้นะอันนี้ไม่มีถ้าใน supply ไม่มี นะครับเมื่อเราเล่นชาวนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การ์ดตัวนี้มันจะไปทับอยู่ที่อย่างนี้ก่อนนะให้เรารู้ว่าเราเล่นไปเรียบร้อยแล้วจากนั้นครับก่อนที่เราจะ refill การ์ดกลับมาให้เต็มเนี่ยในส่วนของ phase ที่เราจะ refill นะครับชาวนาจะไปลงในส่วนของตรงนี้ครับตรงไหนก็ได้นะครับให้เราเลือกเอาว่าจะไปลงตรงไหนผมอาจจะไปลงแทนอันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ refill ใบใหม่ขึ้นมาเต็มให้เป็นแบบนี้นี่คือหลักการเล่นของในส่วนของ โมดูลชาวนานะครับก็คือในส่วนของอีกหนึ่งโมดูลนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในส่วนของ Go Module ครับซึ่งเป็นโมดูลสุดท้าย โมดูลสุดท้ายจะเป็นโมดูลที่เรียกว่า Go Module Go Module นะครับ คือระบบภารกิจเนี่ยเอาง่ายๆนะครับมันคือระบบภารกิจให้เราใช้ในส่วนของการ์ดสีฟ้านะครับอันนี้รวมถึงกับโทเค็นที่มันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ซึ่งมันจะมี player ละ2อันนะแต่อันนี้ผมหยิบมาให้ดู2 player ก่อนนั่นคือสี player สีน้ำเงินกับ player สีแดงนะครับเราจะสลับนะครับแล้วเราก็เปิดโมดูลออกมาโมดูลของ Go นั้นออกมา2อันนะวางไว้ตรงไหนของกระดานก็ได้นะครับ ทีนี้ เมื่อมีอย่างกรณีนี้ใครมีไอ้เจ้าถุงตัวนี้นะครับถุงตัวนี้8อันนะครับเป็นคนแรกนะครับอยู่ในพื้นที่ของเราเราสามารถเคลมได้สมมุติสีน้ำเงินเคลมได้เราก็จะมาวางไว้คนเคลมได้คนแรกครับจะเลื่อนคะแนนขึ้น6คะแนนทันที นะครับถ้าสมมุติสีแดงตามมาครับเคลมตัวนี้ครับได้เป็นอันดับที่2ครับได้3นะคนต่อไปเคลมไม่ได้แล้วมีแค่ที่1กับที่2เท่านั้นนะครับในถ้าเราเล่น 3-4 คนนี่คือ Go Module นะครับมีแค่นี้ก็คือเพิ่มมิติในการทำภารกิจเข้ามาแล้วก็ทำให้เกมมันดูน่าเล่นขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ setup มีเท่านี้นะมีโมดูลแค่3โมดูลนะครับก็สำหรับใครที่เผื่อที่จะซื้อไปแล้วเผื่อจะ setup ไม่เป็นอะไรอย่างนี้ก็มาให้ดูเล่นให้ดูมา setup ให้ดูก่อนนะครับแต่แน่นอนครับเดี๋ยวแอลจะเล่นให้ดูด้วยนะครับพร้อมกับ full module เลยนะซัดโมดูลทั้งหมดเลยนะครับทีเดียวนะครับเข้ามาให้ดูเลยนะว่ามันมีวิธีการเล่นยังไงนะ process ของเกมนั้นเป็นยังไงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมดีๆครับที่อยากจะแนะนำให้ลองเล่นกันนะครับก็ยังไงเดี๋ยววันนี้แอลขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน My Farm Shop Gameplay ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่กับแอลครับสวัสดีครับ